สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ ขณะนี้นะครับ ถัดมาเมื่อสักครู่นี้ มี ถัดมาอีกไม่กี่กิโลนะครับมีอุบัติเหตุ อีกรายแล้วนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยตอนนี้ ทางกู้ชีพ ป่อเต็กตึ๊งคันเดิมนะกำลังให้การช่วยเหลืออยู่ เป็น รถ จักรยานยนต์นะครับ น่าจะเป็นบิ๊กไบค์แหละรถใหญ่นะครับ ยี่ห้อไม่รู้นะครับ ก็ถัดจากเมื่อกี้มาเล็กน้อยนะครับ บนถนนบางนาตราดนี่แหละครับ ผม ช่วงปากทางเข้า ซอยกระเบื้องโบราณ
เขาเหมือนกระแทกเขาเบรกมาเขามาจากเบรกยากครับ มันก็เลยมากระแทกตรงนี้
บางแก้วนี่บางแก้ว ที่อยู่ใกล้ๆวอผมส่งไปที่ปราการไม่ได้ รถไฟเขายอมเลย
เป็นรถจักรยานยนต์ แบบบิ๊กไบค์นะครับ4ขอไข่กอไก่5330กรุงเทพมหานคร ผู้บาดเจ็บยังมีสตินะครับผู้บาดเจ็บยังมีสติ แสดงมอเตอร์ไซค์ย้อนศรมา
น่าจะใช่พี่ไม่ยอมให้เลี้ยว
คู่กรณีนะครับเป็นกระบะมาสด้าขอไข่ต่อเต่า522จังหวัดชลบุรี นะครับก็เราไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอะไรนะครับ แต่ว่าที่สำคัญตอนนี้มีคนเจ็บหนึ่งราย เป็นชายนะครับทางกู้ชีพมูลนิธิปอติ๊กตึงกำลังให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลอยู่ขณะนี้นะครับ ผู้บาดเจ็บมีสติถามตอบรู้เรื่องนะครับมีสติถามตอบรู้เรื่อง มีบาดแผลที่มือขวา นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ให้เห็นหน้าผู้บาดเจ็บแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับก็ ให้เห็นภาพการช่วยเหลือรวมๆนะครับผมขออนุญาตสงวนใบหน้าของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วกันนะครับ ก็เตือนภัยนะครับ เหตุเกิดบนถนนบางนาตราดช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่10ปากทางเข้าซอยกระเบื้องโอฬารนะครับเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถกระบะ ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ตอนนี้ทางทีมกู้ชีพ มูลที่ปอเต็กตึงนะครับกำลังให้การช่วยเหลือ วันนี้ มูลนิธิ ร่วมกตัญญูรับผิดชอบนครบาลเหนือนะฝั่งเขตนครบาลใต้สมุทรปราการก็เป็นเวรของ ปอเต็กตึงนะครับ ตอนนี้ทีมกู้ชีพของปอเต็กตึงกำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ เป็นรถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์นะครับ กู้ชีพ ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ขับรถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์ผมไม่รู้ว่าเขามากันยังไงนะครับเพราะลักษณะเหมือนรถกระบะ คันมาสด้าเนี่ยกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหรือเปล่านะครับ ลักษณะหัวเอียงเหมือนกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย แต่ว่า มีรอยครูดนะ มีรอยครูดบนพื้นถนน นะครับมีรอยครูดใหม่ๆบนพื้นถนน ผมคิดว่าจักรยานยนต์น่า จะมาแบบย้อนศรนะผมไม่รู้นะครับเดี๋ยว ถ้าเดานะอันนี้ผมเดาผมยังไม่รู้เดี๋ยวผมไปถามผู้กรณีให้ นะครับลักษณะ จักรยานยนต์น่าจะขับ ย้อนศร <laughs> เพราะมีรอยนะครับผมเดานะ ผมเดาเอาแล้วก็เนี่ยครับสภาพที่เห็น นะครับ เอาหนูขับคันนี้ใช่ไหมครับโทรเรียกประกันแล้วใช่ไหมโทรเรียกประกันเดี๋ยวให้ประกันมาดูนะครับ หนูมาตรงๆมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
จะเลี้ยวเข้าซอยแล้วก็เห็นเขามา
มอเตอร์ไซค์เขาย้อนสอนมาใช่ไหม
เร็วแล้วก็หนูก็เบรก
แล้วเขาเบรกแล้วเขาเสียหลักล้มเอง
เขาปัด ใช่เขาก็เลยล้มแล้ว
ก็คือพูดง่ายเขาไม่ได้ชนเราหรอกเพียงแต่เขาล้มเสียหลักแล้วก็กระแทกเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนเจ็บเขาดูแลคนเจ็บอย่างเดียวให้ประกันเขานั่นนะเพราะว่าอุบัติเหตุไม่มีใครตั้งใจหรอกนะครับแต่เรียกประกันมาเดี๋ยวให้ประกันเป็นคนจัดการนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ น่าจะเป็นอย่างที่ผม สันนิษฐานนะครับก็คือ รถจักรยานยนต์ขับย้อนสอน แล้วก็พอเห็นรถกระบะคันนี้จะเลี้ยวเข้าซอยก็เลยตกใจเบรกนะครับพอเบรกแล้วรถก็เสียหลักลื่นไถล นะครับมากระแทกกับรถกระบะคันนี้ซึ่งจริงๆไม่ได้ชนกันนะครับเพราะรถกระบะคันนี้เข้ามาในทิศทาง ทางหลักนะครับแล้วก็เลนซ้ายและกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมหาชัยหรือซอยกระเบื้องโอฬารถนนบางนาตราดช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่10บางนาตราดช่องทางคู่ขนานขาเข้านะครับรถกระบะคันนี้ครับมาสด้าขอไข่ต่อเต่า522จังหวัดชลบุรีกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมหาดไทยและรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยขับ สวนทางมานะครับ ขับสวนทางมาแล้วก็ เบรกแล้วลื่นนะครับ ผมคิดว่าผู้บาดเจ็บไม่ลุกเนี่ย ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆอ๋อ ขาซ้าย fracture นะครับ มีอาการ ขาซ้าย หักนะครับเขามีหน้าทำไมก็ถึงลุกไม่ได้ นะครับขาซ้าย หักผิดรูป ตอนนี้ เจ้าหน้าที่กู้ชีพของมูลนิธิปอเต็กตึงกำลังปฐมพยาบาลนะครับ เข้าเฝือกดาม ขาซ้ายนะครับ ก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยนะครับแล้วก็เราอยากย้ำเตือนนะครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลานะครับอยากให้ทุกคน ช่วยแชร์นะครับให้ทุกคนร่วมเตือนภัยเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลานะครับ สำคัญที่สุดคือกฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัยแล้วก็การลดความเร็วลงเนี่ยมันช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงกำลัง ช่วยนะครับเปลือกพยุงขาซ้าย นะครับ แล้วก็เป็นเอารถใหญ่ด้วยนะอันนี้เรายกคนเดียวไม่ไหวแน่ๆนะครับ เดี๋ยวต้องให้อาสาช่วยกันที่จราจรเมื่อกี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เรียกแล้วใช่ไหม ผมขออนุญาตสงวน ใบหน้าผู้บาดเจ็บนะครับก็ให้เห็นการทำงาน คร่าวๆเท่านั้นนะครับ เตือนภัยรายงานว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ พยายามไม่เข้าไปจ่อใบหน้าของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วกันนะครับ ทางคู่กรณีก็เป็นห่วง ผู้บาดเจ็บนะครับเข้าไปช่วยดูแล เอารองเท้าของผู้บาดเจ็บให้ ก็มีส่วนนะครับเพราะรถเป็นแบบบิ๊กไบค์นะครับ รถเนี่ยเป็นรถ รุ่นใหญ่นะเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรด้วย นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ แบบบิ๊กไบค์นะครับ ไม่รู้ยี่ห้อ ตอนนี้ทีม อาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงนะกำลังช่วยกัน ก็วันนี้ ร่วมกตัญญูรับผิดชอบฝั่งนครบาลเหนือนะครับฝั่งเขตใต้สมุทรปราการนี่ก็เป็น มูลนิธิปอเต็กตึงนี่เขาเจ็บนะเพราะว่าหักผิดรูปเวลาขยับผิดท่าแล้วเขาจะร้องได้ยินเสียงเขาร้องใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ พอถ้าเผื่อกระดูกมีกระดูกที่มีอาการหักแบบผิดรูปหรือ fracture เนี่ยเขาจะเมื่อขยับผิดรูปขยับแล้วเขาจะร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับ มิน่าเขาถึงไม่ลุกนะครับ รถทับขาแน่ๆเลยใช่ไหมรถใหญ่ด้วยนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบค์ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทาง กู้ชีพ มูลนิธิปอเต็กตึงก็น่าจะนำไป โรงพยาบาล ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ปิยมินทร์น่าจะใกล้สุดนะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บและการช่วยเหลือ นะครับปฐมพยาบาลแล้วก็กำลังนำ ขึ้นรถพยาบาล ทางคู่กรณีก็เป็นห่วงผู้บาดเจ็บนะครับ คู่กรณีที่ขับรถกระบะ เป็นผู้หญิงนะครับ เข้าไปดู คนไข้ ด้วยความห่วงใยนะ ตกใจด้วย อุบัติเหตุเนี่ยมันเสียเวลานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อขาหักแบบนี้นะครับการรักษาก็ต้อง มากกว่า2 เดือนนะครับเพราะขาหักเนี่ย ต้องมากกว่า2 เดือน จักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเป็น แบบบิ๊กไบค์ผมไม่รู้ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ GPX นะครับ เป็นแบบบิ๊กไบค์นะครับหมายเลขทะเบียนอ๋อแค่ไม่น่าเป็นบิ๊กไบค์ครับเพราะว่า300 ซีซี ผมดูแล้วน่าจะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์แบบผู้ชายนะครับ300 ซีซีผมไม่รู้ยี่ห้อนะครับหมายเลขทะเบียน4ขไข่กไก่5330หมวดจังหวัดกรุงเทพมหานคร นะครับยังพลิกตะแคงอยู่ตรงปากทางที่เกิดเหตุตอนนี้กำลังประสานงาน จราจรบางแก้วนะครับกำลังเดินทางมาที่เกิดเหตุ ใครใช้รถก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถ คู่กรณีก็ยังคงเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอยู่ปากทางนะครับปากทาง จุดเกิดเหตุ ขอบคุณที่นี่ประเทศไทยขอบคุณพี่ยอดนครศรีห้ารายงาน นะครับ ขอบคุณเอาไปเช็คไปไหนปิยมินทร์นะใกล้ที่สุดเลย
เดี๋ยวให้เขาย้ายกันเองเลย
ใช่ แต่ว่าเอาไปส่งนี่ก่อนนะใกล้สุดอุบัติเหตุเขาน่าจะมีพรบอะไรมั่งนะ
มีพรบ
มีพรบเข้าไปก่อนเลยใกล้ๆ
เดี๋ยวส่งยาบางแก้วก่อน บ้าน
กำลังกลับบ้าน ผ่านมาเจอดำสองเหตุแล้วนะ เมื่อกี้น้องกำลังจะย้อนมากลับมาส่งให้ เวลายอดขับรถกลับบ้านก็ ขอให้ปลอดภัยด้วยนะคะระวังดีๆด้วยขอบคุณนะครับ พี่ยอดไม่ค่อยประมาทหรอกครับ พี่ยอดน่ารัก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ทางทีมมูลนิธิปอเต็กตึงก็ นำผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นรถเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวกำลัง ประสานงานนะครับเช็คสิทธิ์ เพราะว่าสิทธิ์น่าจะอยู่ไกลหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า เป็นอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ถือว่าโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิเนี่ยใกล้ที่สุด ขับไปอีกหน่อยนึงก็ถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เตือนภัยนะครับ ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวัง นะครับใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังเพราะว่า ชมตัวเองก็เป็นด้วย <laughs> ก็ทุกคนไม่ยอมชมพี่ยอดขอชมตัวเองหน่อย ทุกคนไม่ยอมช่วยชมครับ แล้วก็ อย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมครับดูปากทางถนนนะ ถนนเมืองไทยอ่ะมันไม่มีตรงไหนที่ ปลอดภัยนะครับ มอเตอร์ไซค์เขาน่าจะปกติก็ย้อนศรกันมันก็เป็นเรื่อง GPX Demon 150 GR ใช่ไหมครับแต่ผมดูเป็น300 cc นะเมื่อกี้เป็น150เหรอครับ ดูครับตรงเนี้ยเห็นไหม เตือนภัยนะ บนถนนบางนาตราด ช่องทางคู่ขนาน ปากทาง ซอย กระเบื้องโบราณเนี่ยเดี๋ยวพี่ยอดกักรถให้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ค่อยๆถอยมาดำค่อยๆถอยมาถอยมาถอยเลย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  โชคดี นะครับตอนนี้ รถกู้ชีพของมูลนิธิปอเต็กตึงนำผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลปริ้น นะครับ สุวรรณภูมิ น่ารักตลอดกับสาวๆน่ารักกับทุกคนเลยไม่ใช่แค่สาวๆ ไม่เมื่อกี้นี้ผมเหลือบมาเห็นอันนี้นะครับ เห็นรอยไหมผมไม่ดูนะครับ เป็นรอยจักรยานยนต์ที่เขาเบรกและเขาเสียหลักตรงไหนรู้ไหมครับผมให้ทุกคนดูพร้อมๆกันนะครับทุกคนจะเห็นเหมือนผมเลยนะครับจักรยานยนต์ปกติเวลาเขาย้อนศรมามันก็ คงเขาเพิ่มความระมัดระวังอยู่แล้วนะครับแต่การที่ถนนมันไม่มีความอันตรายมันไม่มีความปลอดภัยขออภัยครับ ถนนมันไม่มีความปลอดภัยผมให้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับจะเห็นเหมือนผมเลยนะครับร่องรอยมันทิ้งไว้ก็คือ รถกระบะคู่กรณีคันนี้ครับเขาขับมาตามทางนะครับขับมาตามเลนปกติและกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย กระเบื้องโอฬารหรือซอยมหาชัยนะครับถนนบางนาตราดกม.10 เขากำลังจะเลี้ยวเข้าซอยปกติแต่จักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาขับย้อนศรมาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาขับ ย้อนเลนมาย้อนศรมานะครับสวนมาแต่นี่ผมให้ดูร่องรอยนี่คือถนนมันเป็นแบบนี้ครับ มันมีหลุมเห็นไหมครับหลุมลึกมากหลุมลึกเลย นะครับเดี๋ยวให้ดูรถแท็กซี่คันนี้ลงหลุมแล้วจะรู้เลยว่าลึกไหม แท็กซี่ไม่ลงให้ นะครับแท็กซี่ไม่ยอมลงให้เนี่ยดูครับหลุมมันลึกมากเลย นี่คันนี้ลงให้ดู อ้าวคันนี้ก็ไม่ลงให้เมื่อกี้นี้รถคันนั้นลง เนี่ยมันมีหลุมลึกอยู่ตรงนี้เลยปากทาง มีหลุมใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ หลุมใหญ่นี่เลยครับมอเตอร์ไซค์ก็เลยตกหลุม แล้วก็พลิกนี่ครับรอยเห็นไหมครับกระเด็นเลยครับฟิวไปนู่นเลยเนี่ยครับ เห็นรอยไหมเนี่ยผมให้ดูรอยครูดนะครับ คือเขาเบรกอะครับแล้วเขาตกหลุมแล้วเขาเสียหลักเขาก็เลยพุ่งเข้าไป ชนรถคู่กรณีซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขาไม่ชนนะเขาล้มไปเองเจ็บไปเองเนี่ย เขาคู่กรณีก็จะไม่ต้องเสียเวลาเลยแต่ตอนนี้คือคู่กรณีก็ต้อง เสียเวลาด้วยนะครับ แบ็คแฮมจิตอาสา <laughs> พี่ยอดไม่เจอเลยนะครับ วันนี้พี่ยอดไปที่เกิดเหตุบางเขนมาด้วยกลางวันนะครับแต่ตอนเย็นไปจอดที่ดินแดงก็ไม่เจอแบ็คแฮมนะ แบ็คแฮมน่าจะ ออกดึกๆหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้นี่แฟนเพจ ตามมาถึงนี่เลยขอบคุณนะครับอ้าวมาเรามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับที่นี่ประเทศไทย ตอนนี้ตำรวจมาแล้วครับ จราจรมาแล้วครับ จราจรบางแก้วมาแล้วก็เดี๋ยวฝากมอเตอร์ไซค์นะครับให้เจ้าหน้าที่จราจรเป็นคนดูแล แบ็คแฮมไม่รู้ใส่หมวกที่พี่ให้หรือเปล่าด้วยนะ จะได้ติดตามดู พฤติกรรมเขานะครับว่าหมวกที่พี่ยอดให้ไปเขาได้ใส่หรือเปล่า นะครับ เตือนภัยนะครับอุบัติเหตุบนถนนบางนาตราด ช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่10มีหลุมนะ ชาวบ้านที่นี่ก็เพิ่มความระมัดระวังกัน ฝากไปถึง แขวงการทางนะครับถ้า ใครสามารถสื่อสารแชร์ได้หรือส่งข่าวไปให้เขารู้เรื่องได้นะครับ แขวงการทางหมวดการทางหลวง เป็นข้อมูลนะครับช่องทางคู่ขนานถนนบางนาตราด ปากทาง เข้าซอยกระเบื้องโอฬารหรือซอยมหาไทยนะครับมีเนี่ยครับ มีหลุมขนาดใหญ่ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มี น่าจะเป็น เห็นหลุมไหมครับหลุมใหญ่ไหม ใหญ่พอสมควรนะครับเห็นไหมครับหลายหลุมด้วย สวัสดีครับไปไหนมาเนี่ย
รถลูกชาย
เอ้าเหรอมอเตอร์ไซค์อะนะเอ้าเดี๋ยวไปดูเลยไปดูเลยเนี่ยเขาลื่นล้มเนี่ย หลุมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็รอยเนี่ยเห็นรอยไหม น่าจะขาซ้ายหัก
ส่งปิ้นใช่ไหม
ไปปิ้นก่อนไปปิ้นก่อนเข้าไปดูคู่กรณีก่อนไป เป็นพ่อคนเจ็บครับพี่พ่อคนเจ็บ
พ่อเลี้ยงครับ
เป็นพ่อของคนเจ็บ
มีรายละเอียด
โอเคเลยดีนะอย่างนี้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเอาเอกสารหน่อย มอเตอร์ไซค์ผมให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็น GPX MAD ใช่ไหม เป็น GPX แต่มันที่ท้ายมันเขียนว่า300เนี่ย นะครับน่าจะเป็นเครื่อง300ใช่ไหมครับ ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะ เป็นทรงแบบผู้ชายถ้าเผื่อ เครื่องไม่ถึง700ซีซี ไม่น่าเรียกว่าบิ๊กไบค์มีคนบอกผมอย่างนี้นะ ไม่ใช่บิ๊กไบค์ ประกันมาแล้ว ประกันมาแล้ว พี่เข้าในซอยนี้ก่อนก็ได้เข้าในซอยนี้ก่อน เข้าในซอยนี้ก่อน ประกันมาแล้ว
ของประกัน
ประกันมาแล้วเดี๋ยวให้ประกันเขาดูนะ เมื่อกี้ขาซ้ายหักไหม หักใช่ไหมเพราะว่าเวลาจับแล้วเขาร้องใช่ไหม น่าจะหัก เนี่ยหลุมเนี่ยพี่ ประสานได้นะ มีหลุมใหญ่อยู่สองหลุมมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยตกหลุมดูรู้เลยเนี่ยว่าเขาตกหลุมแล้วก็เสียหลักใช่ครับแต่เขาก็ย้อนเลนมาด้วย เนี่ยรถยนต์ก็ต้องหยอดแต่ผมฝากกับพี่จราจรบางแก้วไว้แล้วนะครับ มีหลายรุ่นใช่ไหมครับ ราคาไม่ถึงแสนด้วยโหถูกกว่ารถผมเยอะเลยอ่ะ โห เป็นรถเมดอินอะไรครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกของที่นี่ประเทศไทยให้ข้อมูลว่า จักรยานยนต์ตัว GPX ตัวนี้นะครับ มี หลายรุ่นมีทั้ง300มีทั้ง150ราคา 93,500 บาทขึ้นไป โอ้ถูกดีจังเลยอะเนาะ ราคาไม่ถึงแสนอะรถคันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ300 ซีซี นะครับแต่ ผมเป็นห่วงหลุมนี้ นะครับแชร์ไปนะครับ ส่งข่าวไปให้ถึงแขวงการทางหลวง บางนาตราดให้ทราบนะครับ ตรงนี้เอายางมะตอยหรือเอาอะไรมากบ นะครับก็เป็นหลุมใหญ่ๆอยู่ตรงปากทางเนี่ยครับ รถที่ ใช้ทางก็จะเกิดอันตรายได้นะครับฝากด้วยนะครับโอเคเจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องต่างๆเดินทางมาถึงแล้วนะครับรวมไปถึงญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บ คู่กรณี นะครับที่เป็นผู้หญิงคนนี้น้ำใจดีมากเลยเขาเป็นห่วงคนไข้มากเลยเป็นห่วงคนเจ็บเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ ผมอยากให้เกิดขึ้นกับอุบัติเหตุทุกๆจุดนะครับ เวลาเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครผิดใครถูกก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บวันนี้ในโลกโซเชียลจะได้เห็นมีคลิปหนึ่งที่ผมดูแล้วก็โกรธนะครับเป็นรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขับรถชนคุณลุงตรงทางข้ามม้าลาย ตรงทางม้าลายนะครับขับรถชนคุณลุงตรงทางข้ามม้าลายจากนั้นรีบหนีครับ หนีตัวเองตั้งรถได้ขึ้นคล่อมรถไปแบบไม่ดูแลคนไข้เลยไม่ดูแลคนเจ็บ ผมโกรธมากนะครับที่เห็นคลิปแบบนี้เพราะฉะนั้น เราเห็น แบบนั้นเราโกรธพอเรามาเห็นแบบนี้ครับคู่กรณีผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคู่กรณีที่เขาไม่ได้ผิดใดๆเลยนะครับเพราะเขาขับรถอยู่ในเลนของเขาเนี่ย แต่เขาดูอาการท่าทางเขาเป็นห่วงผู้ได้รับบาดเจ็บมากนะครับเป็นห่วงผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ต่อว่าผู้บาดเจ็บหรืออะไรเลยทั้งที่เขาเนี่ยเสียเวลานะครับแต่เขาก็อยู่ในทิศทาง ถูกต้องของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเตือนภัยนะครับที่นี่ประเทศไทยขออนุญาตเตือนภัยให้ทุกท่านได้ รับทราบ เหตุการณ์ การเกิดเหตุอุบัติเหตุต่างๆมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับสังคมไทยมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับที่นี่ประเทศไทยด้วยกันทุกคนนะครับ ผมจบไลฟ์เลยเดี๋ยวผมไปช่วยเขายกมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยเขายกมอเตอร์ไซค์ผมจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน มีส่วนร่วมกับที่นี่ประเทศไทยแล้วเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปช่วยเขายกมอเตอร์ไซค์ก่อน